สวัสดี ฉันชื่อดรีม เป็นผู้หญิงที่สวยมาก โอ๊ย ผู้ชาย คนเนี้ย ฉันต้องได้ step แรก เดินเข้าไปหา จากนั้นก็ทำหน้าสวยๆ แกล้งทำของตก อุ๊ย แล้วก็ต้องหยิบของให้ จากนั้นความรักก็บังเกิด work นั่นแน่ ฮะ ไม่นะ บอกฉันสิว่าไม่ใช่ ไม่
ร้อนโคตร
เนี่ยยายเลียว ไม่ค่อยจะได้เห็นหน้ามันหรอก
แหมไม่มาชาติหน้าเลยล่ะมัวแต่มองผู้ชายอยู่สิท่า
มึงรู้ได้ไงเนี่ย
ว่าแล้ว
คือเมื่อกี้เว้ย ทางเดินเจอผู้ชายหล่อมาก แต่ไงรู้ไหม ตุดคาบไปแดก นกจ้า
ตุ๊ดเราไงตุ๊ดก็มีหัวใจปะใช่ไหมเตอร์
และนี่ก็อีกคู่ ต้องมี something แน่ๆ
แน่แน่แน่สองคนนี้ยังไงเนี่ย
ส่วนคู่เนี้ย กัดกันได้ทุกวัน
เออ ยังไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วทำไมมึงต้องพูดตามกูด้วยวะ
แล้วกูพูดตามมึงไม่ได้ใช่ปะ
เออดิ
พอเหอะพอเหอะรีบๆกินข้าวจะได้ไปเรียน
โค้ด เป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
เปล่าไม่เป็นไร
ไหนบอกไม่ได้เป็นไรไง มีอะไรก็พูดตรงๆดิวะ
เตอร์ เรารักกันจริงๆเหรอวะ
ยังต้องถามอีกว่าโค้ด จะทำนิสัยขี้งอนเหมือนผู้หญิงได้ปะ
ก็ใช่สิ เตอร์ไม่เคยมองเราเป็นผู้หญิงเลยไง ถึงต้องคบกันแบบหลบๆซ่อนๆอ่ะ ขอโทษนะ ที่เราเป็นผู้หญิงให้เตอร์ไม่ได้อ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น โค้ดก็รู้อะ ว่าพวกมันชอบแซว
แล้วมันสำคัญตรงไหนวะเตอร์ เตอร์แค่อายไม่ใช่หรอ
แล้วแค่รู้ว่าเรารักกันมันไม่พอเหรอ
บางทีเราอยากจับมือคนที่เรารักอ่ะ เดินไปไหนแบบไม่ต้องแคร์สายตาใครปะวะ
โค้ด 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 เต้ยขอโทษนะ เต้ยไม่ค่อยได้สนใจความรู้สึกของโค้ดเลยอะ เต้ยสัญญานะ ว่า เต้ยจะพยายามอะ ขอเวลาเต้ยนะ ได้ปะ นะ ดีนะโค้ด
ได้กันแน่ๆ สวยงามตามท้องเรื่องจ้า
เธอคนนั้นอ่ะเพื่อนเราชอบ
ไอ้ฮาร์ดมึงเล่นอะไรของมึงวะ
อะไรวะกูสาปูทางให้เลยนะเนี่ย
ขอบคุณเว้ยแต่ไม่ต้อง กูมีของกูอยู่แล้ว
ใครวะ
หรือว่า
เนี่ย แฟนกูเว้ย
เฮ้
กูว่าแล้
ย
ว
โอ้โห
จนได้นะมึงอะ
โค้ชเนี่ยแฟนกู
คู่รักใหม่แห่งปีเว้ย
เออโค้ด เมื่อตอนกลางวันนะขอบคุณนะ
ขอบคุณเรื่องอะไร
ก็ที่โรงอาหารนะ
ไม่เห็นจำเป็นต้องขอบคุณเลย
ทำไมอ่ะ
ก็โค้ชแฟนเรา
ที่แกมาส่งกูวะเนี่ย
ส่งที่อะไรวะ กูมีสาวแถวนี้เว้ย
เชดคนไหนวะ
มึงไม่ต้องรู้หรอกรีบขึ้นไปเถอะ
เออเออเออ
ว่าไง
ฮัลโหล
เออ
เออช่วยงานกูหน่อยดิ
ช่วยอะไรอีกงานกูก็เยอะแล้วป่าวะ
เฮ้ยเพิ่มอีกงานหนึ่งเป็นไรไปวะ
มึงไม่คิดว่ากูจะเหนื่อยบ้างเลยเหรอ
เหนื่อยนิดเดียวเองกูมีธุระโอ้ยสำคัญด้วย ฝากงานหน่อยแล้วกันนะมึง
โอ้ยเฮียพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
เออแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
เว มึงไม่ได้นอนมากี่คืนแล้ววะ
3 คืนเองน่ะ ชิวๆทำไม มึงเป็นห่วงกูหรือไง
ใครเขาจะไปเป็นห่วงมึงวะ กูกลัวไม่มีคนส่งงานให้เว้ย
บางทีมึงเป็นห่วงกูบ้างก็ได้นะ
เว คนอย่างมึงอ่ะ มีอะไรให้น่าเป็นห่วงวะ
เออ ก็กูไม่ได้สำคัญอะไรนี่ มึงจะไปไหนก็ไปเลยไป กูทำงานของกูละ
มึงไม่ต้องไล่กูก็ได้นะเว้ย กูไปเองอยู่แล้วล่ะ
ตามหลักละครน้ำเน่า นั่นไง มาละ หลังจากที่นางเป็นลม นางก็มีผู้เป็นตัวเป็นตนเลยจ้า น่ารักตายแหละ ไม่ได้อิจฉาเลย จริงๆนะ
ทำไมมึงเปลี่ยนไปวะเว
อะไรที่เปลี่ยนไปวะ แล้วมึงอะเป็นเหี้ยอะไรนักหนา
กูอะ
มึงจะมายุ่งอะไรกับชีวิตกูนักหนา
กูชอบมึงไงเว มึงได้ยินปะ กูชอบมึงมานานแล้วอะ ทุกอย่างที่กูทำให้มึงอะเพราะกูรักมึงนะเว้ย
ทำไมมึงเพิ่งมาบอกกูตอนนี้อะ สายไปแล้วอะขอโทษนะ
โหย น่าสงสารอ่ะ
จนบางทีท้อและท้อใจ ว่ามันคงไม่มีรักจริงให้เราเจอ ถ้ามีจริงมันคงอยู่แสนไกล รักอยู่ที่ไหน จะไปหาว่าที่จะได้มันมาต้องเสียอะไร กว่าจะพบและได้เห็น ว่าที่จริงแล้วคือเราเองที่มองข้ามไป รักอยู่ที่ใดหรือมันอ่านผ่านเลยไป โดยที่ไม่รู้ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นึกว่าหนังจบแล้วนะเนี่ย แล้วทำไมคนเขียนบท ต้องให้ฉันมาอยู่ที่นี่ อยากเห็นหน้าจริงๆเลย ตามสเต็ป ต้องมีผีแน่ๆ ต้องเดินไปเก็บสินะ อย่าบอกนะ ว่าจะหันขึ้นไป